4 3 2 action ครับ ลูกค้าเก่านะครับ ปัดวิกร มาเพิ่มทีละจุดนะครับ กับงานสติกเกอร์เคฟล่า 6D นะครับ มีตรงไหนบ้างครับ วันนี้ก็มาเพิ่มจุดนี้ครับ เหมือนสักเลยครับ เพิ่มทีละนิดฮะ เดี๋ยวก็เต็มตัวเองครับ เดี๋ยวก็เต็มรถนะครับ เพิ่มตรงนี้อีกครับหลังจากชุดนี้ไปเมื่อวานนะครับนะก็มาเพิ่มชุดนี้ต่อ แล้วก็มาเพิ่มชุดฝาปิดท้ายตรงนี้ครับ นี่ครับ เห็นไหมไม่เห็นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเปิดก่อน นี่ครับ เติมทีละนิดครับ จิตแจ่มใส แล้วก็ท้ายครับนะฮะพรุ่งนี้น่าจะขอบร้อยครับ เติมวันละนิดครับ ลูกค้าบอกว่าไม่รีบครับ แต่งเรื่อยๆ แต่เกือบทุกวันครับ ก็วันนี้ลูกค้ามาเติม 3 วันแล้วนะครับเติมทีละนิดครับ เติมวันละนิดจิตแจ่มใส กับสติกเกอร์เคฟล่า 6D ครับ พร้อมส่งลูกค้าปัดวิกร